ต้องยอมรับว่า Get เขางานเด้งดีจริงๆ ออกมาปุ๊บออกมาปุ๊บเด้งออกมาปุ๊บเด้งนะครับ งานสองงานสามงานสี่ที่ออกมาตอนเย็นเนี่ยเด้งเร็วตลอดเลยครับ ไม่เกินห้านาทีก็เด้ง ไม่เกินห้านาทีก็เด้ง
สวัสดีครับ เดี๋ยวเราวันนี้ก็จะไปเริ่มงาน Get กันนะครับ เพิ่งสมัคร Get เป็น Get Runner ขี่จักรยาน ทีนี้ อ่าก็สมัครไปเมื่อวันอาทิตย์ที่แล้วนะครับ วันพฤหัสนี้ก็ สมัครสำเร็จเรียบร้อยแล้วล่ะ ลองเปิดแอปดูแอปเด้งขึ้นมา เด็กงงตกใจเฮ้ย เอาจักรยานออกไปรับงานมานะครับ อ่าไปรับงานหน้างานก็ยังงงๆอยู่นะครับ อืม ทีนี้ ก็เสร็จไปงานหนึ่ง วันนี้วันเสาร์นะครับ ตอนนี้ประมาณ สิบเอ็ดโมง เดี๋ยวเรา จะลองออกไปดูหน่อยนะครับ ว่าจะได้สักกี่งาน วันนี้เป็นคิดว่าเป็นวันแรกของการรับงานเลยดีกว่านะครับ วันแรกของวันนี้เราไปลุยกัน เดี๋ยวมาดูอุปกรณ์กันก่อนดีกว่าว่าเราเตรียมอะไรไปบ้าง อย่างอื่นก็มีจักรยานหมวกกันน็อกนะครับ แล้วก็เราจะเตรียมพวกนี้นะครับ ก็จะเป็นชุดปะนะครับชุดปะไฟฉายครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือยางในอ่ะก่อนเพื่อยางตรงยางแตกกลับมาบ้านได้เนาะ แดดร้อน ได้นะครับ ก่อนอื่น เข้าแอป Get นะครับ เข้าที่การเปิดง่ายนิดเดียวนะครับ กดปุ่มสีน้ำเงิน เปิด ปาดเข้าให้พร้อมรับงานทีนี้มาดูถ้าเราจะยกเลิก เราจะ เสร็จงานแล้วก็เอา ปุ่มไม่พร้อมรับงานแค่นี้เองครับสำหรับปุ่มที่สองนี่เป็นปุ่มรับงานอัตโนมัตินะครับ ก็ เราไม่ต้องกดรับปกติเขาจะรู้สึกว่าถ้าจะไม่ผิดงานแรกที่ผมรับเขาจะให้เวลา สิบสาม วิ สิบห้า วิประมาณนี้ครับในการรอรับงาน นะครับ แต่ถ้าเปิดปุ่มอัตโนมัติปุ่มนี้ไว้ก็ มันจะรับงานอัตโนมัติ ค่าบริการที่เราต้องจ่ายเงินไปก่อนอะไรเงี้ยครับ เรารับได้ทั้งหมดกี่บาทนะแล้วก็ใส่วงเงินไป ทีนี้ก็ default ก็รับไปทั้งหมดนะครับ ดีแล้วนะครับ งานเล็กงานใหญ่เรารับไปก่อน ครับ เสร็จ
งานแรกมาแล้วนะครับ งานแรกก็ไปรับที่แจ๊สเออร์แบนศรีนครินทร์นะครับ ไปส่งที่ในหมู่บ้าน ตรงศรีนครินทร์อีกงานหนึ่ง ไป งานแรก แดดก็ร้อน ที่เบอร์เกอร์คิงนะครับไปเราไปดูกัน อ่านี่ครับเบอร์เกอร์คิง เราไปรับของครับเดี๋ยวมายอมรับว่าแอร์เย็นดีแอร์เย็น เดี๋ยวรับของแล้วเดี๋ยวเราจะไปส่งเดี๋ยวน่าจะขี่บนฟุตบาทย้อนศรไปนะครับ ข้อดีของจักรยานคือมันขี่บนฟุตบาทได้ครับ ย้อนศรไปนิดนึงก็เข้าซอยเลยครับ เดี๋ยวเจอกันครับ อ่าโอเคครับ ได้ของเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรา จะไปส่งนะครับ ไปส่งกัน ออกไป ยูเทิร์น ยูเทิร์นนะครับ แต่เดี๋ยวเรา เป็นจักรยานไงครับ จักรยานเราก็เดี๋ยวจะเลาะบนฟุตบาทไป ค่อยๆไปนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยว ขออนุญาตไปส่งงานก่อน เดี๋ยวลูกค้ารอนาน อ่า เรียบร้อยครับผม ส่งงานเรียบร้อยนะครับ อยู่ในหมู่บ้านลัดดาวันนะครับ ก็เข้ามาสุดซอยเหมือนกัน อ่า ทีนี้รายได้ของงานแรกนะครับ ก็ ค่าเบอร์เกอร์คิงมันร้อยเก้าสิบเก้าบาท นะครับ แล้วก็รับเงินสดมาสองร้อยสิบเก้าบาทไม่โทษครับสองร้อยสิบหกบาท อ่า สองร้อยสิบหกบาท แล้วก็สรุปรายได้ทั้งหมดนะครับ ให้ก็ สี่สิบแปดบาท ก็ถือว่าใช้ได้เลยครับสี่สิบแปดบาทนะครับ โอ้โห ขี่มาแป๊บเดียวนะครับ ระหว่างแก๊สมาตรงนี้ก็แป๊บเดียว โอเค ขอบคุณนะครับสำหรับงานแรก เดี๋ยวเราไปต่อ กลับบ้านกินข้าวก่อนไหม กินข้าวก่อนดีกว่าครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามารับงานใหม่ อ่า เมื่อกี้นอนอยู่บ้านนะครับ ก็ มีงานเข้างานที่สอง นอนอยู่บ้านแล้วก็รับงานสบายๆ ไป เดี๋ยวเราจะออกไปรับงานกันนะครับ โอเคครับ มารับของงานที่สองนะครับ โนบิชา โนบิชา ก็เดี๋ยวเอาไปส่งเลยนะครับ ไป ขี่จักรยานไปส่งกัน นะครับเดี๋ยวเราไปจักรยานกันนะ อ่าเรียบร้อยครับ มาส่งงาน งานที่สองเรียบร้อยครับ ระยะทางก็ประมาณ หนึ่งจุดแปด กิโลนะครับ หนึ่งจุดแปด กิโล นะครับ เดี๋ยวเมื่อกี้ลืมดูยอดว่าได้กี่บาท เดี๋ยวมาสรุปให้อีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้งานที่สอง จากงานที่สองเมื่อสักครู่นะครับ งานที่สามมาเลยครับ ก็มารับกาแฟนะครับ แต่ไม่รู้เดี๋ยวเราจะขนไปยังไงนะครับ เรามีเป้แค่ใบเดียว อ่ะ เดี๋ยวเราไปรับงานที่สามกันเลยนะครับ สำหรับงานที่สองเมื่อกี้นี้ก็ง่ายๆครับ ไม่มีอะไร เป็นโนบิชา มันแพ็คมาแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวนี้เรามาลองกาแฟ อ่า อันนี้งานที่สามนะครับ มารับกาแฟ เดี๋ยวเอากาแฟไปส่งนะครับ ก็เนี่ย ก็ต้องข้ามยูเทิร์นอีกรอบหนึ่ง แต่เราไม่ยูเทิร์น เราจะขึ้นฟุตบาทไปนะครับ เราเป็นจักรยานนะครับ เดี๋ยวเรา ก็ไปส่งให้ลูกค้าเลยนะครับ เป็นคาปูไม่รู้จะรอดไหม โอเค ส่งเลยครับ นะครับ งานเรียบร้อยดีครับ อ่า ได้รับตังค์เรียบร้อย เดี๋ยวสรุปยอดให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ งานที่สาม เดี๋ยวเราขี่ออกไปหน่อย แล้วเดี๋ยวมารับงานจนถึงสักประมาณทุ่มสองทุ่มก็พอนะครับ เพราะว่าไม่อยากดึกมาก โอเค แล้วเดี๋ยวมาสรุปยอดกันยังไง ต่อเลยครับ สวัสดีครับ อ้าว งานที่สี่เด้งแล้วครับผมเพิ่งออกจากคอนโด เนี่ยคอนโดอยู่ข้างหลังออกมาสักร้อยเมตรนะครับงานที่สี่ก็เด้งแล้วครับอ่า ต้องยอมรับว่า Get เขางานเด้งดีจริงๆออกมาปุ๊บออกมาปุ๊บเด้งออกมาปุ๊บเด้งนะครับงานสองงานสามงานสี่ที่ออกมาตอนเย็นเนี่ยเด้งเร็วตลอดเลยครับ ไม่เกินห้านาทีก็เด้งไม่เกินห้านาทีก็เด้ง เดี๋ยว อ่าเราวิ่งไปรับงานที่สี่กันนะครับเป็นโนบิชาที่เดิมที่เดิมอ่าอันนี้ก็เดี๋ยว อันนี้ไม่มีทางลัดแล้ว จักรยานต้องวิ่งทางเดียวกับมอไซค์แล้วครับโอเคไปครับ โอเคครับอันนี้งานที่สี่ครับเดี๋ยวเราไปแบริ่งสิบแปดนะครับอ่าไป ก็ เป็นโนบิชาอีกแล้วนะครับสบายเลยคราวนี้ได้ครับของเร็วด้วยโอเคเดี๋ยวรีบไปเลยครับ โอเคครับเรียบร้อยครับงานที่สี่ส่งไปเรียบร้อยก็วิ่งมาประมาณ ประมาณสองกิโลครับสองกิโลก็ได้สี่สิบบาทนะครับจ็อบนี้โอเคสบายสบายตกลงเฉลี่ยจ็อบละสี่สิบบาทประมาณนี้ครับสี่จ็อบ ตอนนี้ก็ร้อยหกสิบโอเคครับ ครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาสรุปงานวันนี้กันนะครับก็นะว่าระยะทางที่เราวิ่งเท่าไหร่ แล้วก็รายได้ที่เราได้มากี่บาทนะครับนะครับแล้วก็ วันนี้ คร่าวๆคือเรา อ่าครับผมสวัสดีครับ <laughs> อันนี้แมวไม่มีอะไรแมวสวัสดีหน่อยสวัสดีอ่านั่นแหละครับเปิดทางกล้องไปเลยเออมองตรงหน้ากล้องอย่างนั้นแหละครับเออโอ้จบกัน มาต่อกันงานแรกเราวิ่งไป ผมเริ่มออกไปประมาณเที่ยงนะครับเที่ยงตรงก็คือ ตอนแรกกะว่าจะออกไปเลยทีนี้จักรยานเนี่ยเราต้องมีเตรียมตัวนะครับเตรียมหมวกกันน็อกเตรียมเป้เตรียมนู่นเตรียมนี่นะครับ กว่าได้ใส่ถุงมือใส่ปลอกแขนวิ่งออกไปเนี่ยออกจากบ้านก็เที่ยงแล้วทีนี้เราออกไปปุ๊บโอ้โหเต็มเต็มครับ เต็มเต็มเลย แดดร้อนมากแดดร้อนมากวันนี้แดดร้อนมากเป็นฤกษ์งามยามดีของการเดินทางวันแรก รอแป๊บนึงมีไหมสรุปไม่มีไม่มีงานเข้า หรืออ่ะเราก็เช็คแอปว่าเฮ้ยเราเปิดหรือยังเราเปิดแล้วนี่นะทำไมไม่มีอืม ก็ไม่เป็นไรก็ ขี่วนไปซื้อกับข้าวแทน ซื้อกลับเข้ามา กลับบ้านสนใจละตอนนี้กลับบ้านบ่ายโมงเห็นว่าบ่ายโมงซื้อกับข้าวเสร็จอะไรกลับมาบ่ายโมงกลับมาบ้าน ทีนี้ เราก็ปิดแอปไป แต่เราไม่รู้ว่า แอปมันยังรับงานอยู่ใช่ไหมครับ กำลังจะเตรียมข้าววางจะกินเลยกะว่าวันนี้โอ้โหเฟลแล้วเฟลแน่ๆ ปรากฏว่างานเด้งเฮ้ยตกใจงานเด้งขึ้นมาเอ้าทำยังไงแล้วเนี่ย ก็เลย อ่ะ หยิบจักรยานวิ่งออกไป วิ่งงานแรกไป เบอร์เกอร์คิงนะครับ จากจากบ้านผมไปเบอร์เกอร์คิงก็ประมาณกิโลสองกิโลประมาณนี้ไม่เกินสองกิโล น่าจะกิโลครึ่ง อ่าสวัสดีครับ อ่า ไปแล้วนะครับ ไปแล้ว โอเค ไม่ต้องเกะกะไปเลย มาใหม่ไหมมาใหม่ไหมมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว ไม่มา ไม่ใช่หมานะครับ เล่นแมว <laughs> ไปสักที บังหน้ากล้องอยู่นั่นแหละ เออ งานแรกที่ได้ก็ ไป หมู่บ้านลัดดาวัน หมู่บ้านลัดดาวันเนี่ย จาก แจ๊สเออร์แบนไปหมู่บ้านลัดดาวัน มันจะต้องไปยูเทิร์นอ้อมกลับมาแล้วอ้อมกลับมาหา ที่ หมู่บ้านลัดดาวันอีกทีหนึ่งก็คือไปยูเทิร์นแล้วกลับมาใหม่แล้วมายูเทิร์นแล้วกลับมาหา ซึ่งระยะทางถ้า ถ้าวิ่งย้อนศรมาเนี่ยมันประมาณกิโลนึง ทีนี้ ข้อดีของจักรยานคือเราไม่ต้องไปวิ่ง ตามเส้นมอเตอร์ไซค์นะฮะเราก็ ขึ้นฟุตบาทย้อนศรกลับมาเจอหมู่บ้านลัดดาวันแล้วเข้าซอยเลยนะครับ ก็งานนี้ได้มา สี่สิบแปด บาทนะครับ พอส่งของเสร็จคราวนี้รู้แล้ว ปิด กดปิดหยุดรับงานชั่วคราวเลย ส่งงานเสร็จปิดกลับบ้านกินข้าวก่อนหิว อ่ามาแดดร้อนด้วย เกือบบ่ายสองก็ถึงบ้านถึงบ้านปุ๊บก็ กินข้าวอะไรเสร็จเรียบร้อยอ่าดูหนังสักเรื่องหนึ่ง ดูไปไม่ทันถึงเรื่องก็ เฮ้ย งานมาไปโนบิชาถึงปุ๊บ ยื่นบอกเก็ตมาปุ๊บอ่ะได้ของเลยเว้ยเฮ้ย แก๊ปคงนั่งงงเลยเฮ้ยมันมาได้ไงมันมาได้ของเลยเว้ย ที่ไหนได้เราปั่นช้า <laughs> กว่าจะถึงร้านเขาทำของไว้เสร็จหมดแล้วโนบิชาทำของเสร็จหมดแล้วปุ๊บเราก็หยิบของปุ๊บ อันนี้ถ้าเป็นของโนบิชาร้านนี้เขาเป็นเขาเรียกว่าโกบิทโกบิทนี่คือเราไม่ต้องจ่ายตังก่อน เราก็ไปถึงปุ๊บ อ่าบอกว่ามาถึงร้านแล้วแอปก็จะให้ ให้ร้านบอกรหัสมาสี่หลัก ก็เอามากรอกในแอปเราสี่หลักปุ๊บรับของ ปุ๊บออกเลยไปถึงร้านออกเลยง่ายอันนี้ง่ายไม่ต้องออกบาทไม่ออกตังค์สักบาทหนึ่ง รับของเสร็จปุ๊บเป้าหมายมันออกไปถนนศรีนครินทร์นิดนึงประมาณจากร้านไปประมาณกิโลกับแปดร้อยเมตรอ่าก็คือเกือบสองกิโลก็ถึงบ้าน อ่าลูกค้า อันนี้ง่ายก็เอาของใส่เป้ปุ๊บถึงร้านถึงถึงลูกค้าปุ๊บ เรียบร้อย รับตังค์อ่า อันนี้คือรับตังค์จาก ลูกค้ามาหกสิบใช่ไหมครับแก็บตัวเก็ตเขาก็จะหัก เงินเราไปประมาณ ยี่สิบสองบาทรายได้ของเราก็อยู่ที่สามสิบแปดบาท อันนี้ใช้เวลาน่าจะไม่เกิน ยี่สิบนาทีในการทำงานนะครับจากตัวนี้ง่ายง่ายเลยขนมหวานเจี๊ยบ
Wow.
ต่อไปทีนี้ก็ขี่จักรยานออกมาจากหมู่บ้านที่ของลูกค้าคนที่สองเนี่ยก็ขี่ออกมาแป๊บหนึ่ง งานก็เด้งอีก อ่า งานเด้งก็อันนี้เด้งไปที่แมคโครเสียคลินอ่าแล้วก็ทางเก็ตเนี่ยดีมันไม่เกินสองกิโลขี่จักรยานสบาย อ่าปุ๊บ ไปรับกาแฟ ทีนี้เราก็ไม่เคยรับกาแฟทีนี้มันเป็นคาปูใช่ไหมมันก็จะมีแบบอะไรโรยๆข้างบน เราก็กลัวว่าเอ๊ะจะทำไงดี จะไปส่งให้ลูกค้ายังไง เพราะว่า มัน น่าจะเละเพราะเราขี่จักรยานเนี่ยมันเหมือนขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็แขวนไปอะไรเงี้ยทีนี้ถ้าเราแขวนแฮนด์จักรยานมันอาจจะร่วงได้ก็ผมก็ใส่เป้ไป เรียบร้อย เรียบร้อยไปถึงมือลูกค้าปุ๊บ คาปูผสมกันเรียบร้อยอ่ากลมกล่อม <laughs> รับของอร่อยไปครับ ของคาปูแบบผสมกันแล้วนะเพราะว่าขี่จักรยานมันก็ดึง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 เจอหลุมมันก็จะกระดึงดึงดึงอ่า งานที่สองก็วิ่งน่าจะไม่เกินสี่กิโลจาก จากจุดที่อยู่ไปรับสินค้าแล้วก็ไปส่งลูกค้าก็ประมาณไม่เกินสี่กิโลประมาณนี้ครับ อ่าก็รับเงินมาสี่สิบเอ็ดบาทนะครับงานนี้ จบงานที่สามปุ๊บ เด้งเลยงานเด้งออกมาประมาณไม่ถึงร้อยเมตรอ่ะ ออกมาเจอถนนปุ๊บไม่ถึงร้อยเมตร ขี่มาเรื่อยๆงานก็เด้งปุ๊บให้วิ่งกลับไปหาโนบิชาอ้าวสบายดิจักรยานข้อดีมันคือมันมันวิ่งทะลุทะลวงผ่านคลองผ่านอะไรทะลุทะลวงไปได้อ่า ก็วิ่งตัดมาเลยปุ๊บรับงานไปถึง โนบิชา ของเสร็จแล้วเหมือนเดิม <laughs> สบายสบายอันนี้ปุ๊บปุ๊บ หรือผมเจองานง่ายไม่รู้นะอ่าปุ๊บก็ เจอโนบิชารับของไปส่งอีกประมาณกิโลครึ่งน่าจะรวยรวมๆแล้ว วิ่ง เฉลี่ยแล้วสี่งานเนี่ย สี่งานก็คือมีรายได้หมดประมาณ รายได้ไม่ใช่ประมาณนี้รายได้หมดหนึ่งร้อยหกสิบห้าบาทวิ่งสี่งานนะครับวันนี้เดี๋ยวให้ดูยอดที่ขึ้นบนหน้าจอตึ้งอ่า ก็ เฉลี่ยวิ่งประมาณสิบแปดกิโลประมาณนี้ครับผมลองจับระยะลองวัดระยะดูแล้วนะประมาณวิ่งจากนี่จากบ้านผมไปนู่นไปนี่ไปนี่จนครบทุกงานเนี่ยวิ่งประมาณสิบแปดกิโล สิบแปดกิโลก็ได้หนึ่งร้อยหกสิบห้าบาท ก็เฉลี่ยกิโลละเก้าบาทคุณออกกำลังกายได้กิโลละเก้าบาทโอ้คุ้มคุ้มมากคุ้มเลยอะ สรุปวันนี้โดยรวมแล้ว เก็ตอันนี้วิ่ง ดีกว่าเพราะว่า เราขี่จักรยานด้วยแล้วก็ ทางมัน เราวิ่งลัดวิ่งเลาะวิ่งได้แล้วก็ได้เหงื่อได้เหงื่อเต็มๆอืม
อุปสรรคก็ ความร้อนถ้ามอไซค์ก็ความร้อนก็เท่าๆกันนะครับ แต่ว่าจักรยานมันก็นะ มันก็ต้องระวังรถใหญ่ มันต้องระวังหลุม หลุมเมืองไทยมันสุดๆแล้ว อืม ครับ ก็สรุปรายได้วันนี้ สี่งาน หนึ่งร้อยหกสิบห้า บาท คุ้ม เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปลองดูอีกทีหนึ่ง ลองติดตาม อี พี หน้า ผมจะลองวิ่งเลย วันนี้เราออกเที่ยงใช่ไหม พอดีตื่นสายก็เลยออกเที่ยง พรุ่งนี้เราจะออกแต่เช้า แล้วก็วิ่งดูเต็มๆวันสักวันหนึ่งนะ วิ่งเต็มๆวัน เต็มๆวันของผมกับของคุณอาจจะไม่เท่ากัน เต็มๆวันของผมอาจจะวิ่ง ตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึง หกโมงเย็น อ่ะ ให้เต็มที่ หรือเดี๋ยวพรุ่งนี้ดูหน้างานอีกทีว่ามัน ร้อนแค่ไหน ถ้าร้อนก็ วิ่งกลับบ้านนอน เหมือนเดิม โอเค วันนี้จบแค่นี้ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันครับผม พรุ่งนี้เราจะไปซ่ากัน ใน อี พี สอง อ่ะ กด next อี พี เฮ้ย อย่าลืม เขาต้องมีแบบอะไรนะ กด subscribe ตรงนี้ด้วยนะครับ อ่า แล้วก็กดติดตาม กดติดตาม ไม่ใช่ติดตามนี่ กด subscribe แล้วก็กดไลค์ กดแชร์ อ่า ตามสูตร เป็นประโยคฮิต ครับผม เจอกันพรุ่งนี้เราไปซ่ากันต่อ ที่ แถวแถวเนี้ย เดี๋ยวเราลองวนแถวแถวนี้ดู ถ้าไม่มีงานเราก็จะขี่ไปเรื่อยๆ ขี่จักรยานมันขี่ไปได้เรื่อยๆเนาะ อ่า พรุ่งนี้เจอกัน สวัสดีครับ อืม